สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ ก็มีเจ้ากระบะ Ranger คันนี้นะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะแบบ 6 สปีดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเขาค่ะอยู่ที่ 974,000 บาทนะคะ สีตัวรถที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องพลอยจะพามาดูรอบๆคันกันนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหนค่ะ สำหรับชุดแต่งรอบคันของเจ้าสปอร์ตนะคะก็จะเป็นสีกาไฟหรือว่าสีเทาดำนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะกระจังหน้าสีกาไฟนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นสไตล์อเมริกันนะคะ ให้ความบึกบึนค่ะมาพร้อมกับรวงผึ้งแบบนี้นะคะ ที่ระบายความร้อนได้ดีค่ะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Daylight ที่เป็น C clamp สวยๆแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงด้านล่างมาให้ถึง 2 ชิ้นเลย ถัดมาดูที่ด้านข้างนะคะสำหรับทางด้านข้างของตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานค่ะ แล้วก็มาถึงทางด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแม็กกับยางนะคะ ต้องบอกว่าตัวแม็กนะคะ ลายเขาสวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นลายสี two-tone นะคะ เป็นสีเงินตัดกับสีดำนะคะ ให้ความสปอร์ตแบบนี้เลย ขนาดของยางอะค่ะ ก็จะเป็น 255/65 นะคะ ขอบ 18 ค่ะ นี่ ลายแม็กสวยโดนใจมากๆนะคะคันนี้เดิมๆก็มาหล่อมากค่ะ และแก้มข้างของเขานะคะ ก็จะบอกว่าเป็นเทอร์โบค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2.0 เทอร์โบ ให้กำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ 170 แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ รอบหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟหรือว่าสีเทาดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวทางด้านนี้ค่ะ ล็อกรถนะคะ หูกระจกให้พับให้ด้วยนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นเทาดำค่ะ มาพร้อมกับตัว Smart Keyless นะคะ สามารถ touch ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถ หรือว่าสอดมือเพื่อปลดล็อกรถนะคะ แค่เรามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีขอบกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือมาจากโรงงานนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ตัวกระบะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็มีความลึกนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะเลย ตัวแหนบอะค่ะก็จะเป็นแบบ 4 ชิ้นนะคะ สามารถบรรทุกนะคะของได้ประมาณตันเลย แล้วก็สำหรับตัวโช้คของเขานะคะ ก็จะเป็นโช้คแบบ monotube นั่นเองค่ะ นี่ค่ะที่เป็นแหนบ4ชิ้นนะคะ ก็จะมีที่เหยียบขึ้นบันไดนะคะ ที่ข้างๆตัวรถให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวไฟนะคะคันนี้ค่ะก็จะเป็นไฟท้ายนะคะแบบ LED นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะมีกันชนท้ายนะคะ ที่เป็นสีกาไฟมาให้ค่ะ สำหรับเจ้าสปอร์ตนะคะ ก็จะมีกล้องหลังนะคะ อยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย ค่ะก็จะมีอะคริลิกนะคะคำว่าสปอร์ตนะคะบอกถึงรุ่นของเขาอยู่ทางด้านท้ายค่ะ น้องพลอยพามาดูภายในนะคะ สำหรับภายในนะคะก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของสปอร์ตค่ะ ก็จะเป็นเบาะลายพิเศษนะคะ ทางด้านข้างๆนะคะ ก็จะหุ้มหนังมาให้หมดเลย นี่ค่ะสำหรับตัวเบาะนะคะ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับที่เสียบ เป็นอะแดปเตอร์มาให้ 1 จุดนะคะ ตัวเบาะที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นลายพิเศษนะคะ มาพร้อมกับจุดยึด ISOFIX นะคะ หรือว่าจุดยึดเบาะคาร์ซีทนั่นเองค่ะ นี่เลย ก็จะมีมาให้ทั้ง2 seat เลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูแถวหน้านะคะ สำหรับทางด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นแบบ push start นะคะ ตัวนี้สามารถกดปุ่ม start รถได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ มีลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ การสั่งงานด้วยเสียง ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับที่จอด้านหลังพวงมาลัยนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลื่อนเพลงรับสายวางสายได้เลย ตัวจอกลางนะคะ ก็จะมีขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นทัชสกรีนสีนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยโดยไม่ต้องเสียบสายค่ะ มีปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับที่เสียบ Type A Type C นะคะ แล้วก็ตัว Wireless Charger ค่ะ คือสามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยค่ะ ตัวนี้ อันนี้นะคะ วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย ก็จะมีปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะคะ นี่ก็จะมีปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวลื่นไถลค่ะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ 6 สปีดค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือแบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0838958402 นะคะ หรือว่าจะเป็นแอดไลน์ค่ะที่ ID ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย